สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นรถกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เรามาเล่นอะไรครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตักยากจัง โอ้ย
เต็มแล้วปีปี
หินก้อนนี้ล่ะ
ก็ตายแล้วด้วย ปีปี
หินใหญ่
พ่อตายเย็บด้วย
ดิน ใช้ไม่ได้
พ่อตายเย็บด้วย
ได้ละเต็มแล้วปิด
เย็บยังไม่เต็มเลย
โอ้ยโอ้ยคันไหนเนี่ยคันไหนเนี่ย เอารถ ขับโอ้ย ลืมทำที่ตักให้ตรงนั้น เอาติดหิน ติดลมมากกว่าไม่ง่าย แล้วคันนี้ล่ะ เอา ลืมลงเทรลเลอร์ โอ้ยแล้วติดให้แดงกลางต่อ ไหน เชฟลงก่อนนะ คันนี้ยกเทไม่ได้ ทำแบบนี้มันมี ยกเทไม่ได้
เต็ม
ได้ละ
ปี
เฮ้ยไม่ติดลม
เย็บมียาเยอะด้วย ยายของเย็บมียาเยอะด้วย
ฮะ
ยายเย็บของเย็บมียาเยอะด้วย
โกยดินมาก่อน นี่ยาย อ่ะ ตี ตี เอฟเอา อีกสองคันมาเลย โอ้โหตะคิว
ได้ ไหน
โอ้รถดำ
เดี๋ยวดำเก็บเข้าด้วย
เป็นโก เชฟเอาไปเท เชฟเอารถดำไปเท เชฟครับ
เล็บดำ ดำเย็บด้วย
โอ้โหได้ทองคำ1 ล้านบาท แมคโครตักได้ทองคำ1 ล้านบาท โอ้ย โอ้โหแมคโครผ่าครึ่งชิง ว่าแมคโครเทพนินจาผ่าครึ่งได้ด้วยชิง เมื่อกี้พี่ชิงขาดครึ่งเลย พี่ชิงขาดครึ่งเลย โอ้ทองคำ1 ล้านไป ไปคนละอันเลย ไปกันเลยโอ้ยทองคำ1 ล้าน
เรือแตง
ทองคำ1 ล้าน โอ้ยโอ้ย ไอ้ทองคำ1 ล้านได้พอดู ไป ไป โอ้ยคันนี้ลอย คันนี้ลอยได้
เอาเราหนีออกไป
โอ้ ออกอะไร เปิดท้ายเท ติด ติดติดตึง ตึง โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เห็นนั่นเองโอ้ยลืมไปมีทางสะดวก ทางตันรถคว่ำ ที่จริงต้องมาทางนี้
เดี๋ยวรถเก๋ไปด้วย ไปหน่อยไป ตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยวพี่ตักรอ
ตื้อตื้อได้แล้ว
เชฟขี่รถดำมาทางนี้มา โอ้ทองคำ ทองคำ เจอทองคำ อะไรโอ้ยความอีกอะ
เดี๋ยวรถสายไปด้วยเอง ตื้อตื้อตื้อได้แล้ว ตื้อ ได้แล้ว
ตอนนี้ เสร็จแล้ว
ตอนนี้เยยังไม่เสร็จ
โอ้ใช่ ยังไม่เสร็จ เชฟไปตักฝั่งนู้นต่อ ไปตักฝั่งนู้นต่อ รถตักดังไปแล้วใครก็ได้ดู เชฟเอารถดำไปทางนู้น ของพี่เสร็จแล้วพี่จะใช้ด้วยแมคโครคันเดียว ไม่ต้องใช้รถดำ พี่จะขุดฝะ ฝั่ง พี่ขุดเจอหนอน3ตัว แต่เมื่อวันต่อมาเมื่อวันก่อน พี่ขุดเจอหนอน4ตัว ขุดอย่างลึกเลยนะ
ดูไปหรอก เย็บได้ตองจำ
ขุดได้ทองคำ
ดูได้ตองจำเลยนิดเดียวเย็บ เล็กนิดเดียว อย่า
แมคโครเสร็จแล้ว
จะไปไหน
กลับบ้าน
เหรอ ต้องฟ้าจ้ะ
จะมาขุดข้างล่างต่อ ทางนี้ทางของแมคโคร รถดำเข้ามา
ไหนรถดำ ได้แล้ว
วายชิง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  ไม่แตก วายพลัง อุ้ยยกโว้ย โอ้ยโอ้ย โต้ง
ทำไมเชฟได้ออกมาไหน
อย่าไปโคแข็งแกร่ง
ทำไมเชฟได้ออกมาตายออกมาหน่อย
ไปแล้ว
ก็ตายออกมาหน่อย
ขึ้น ภูเขาทางนี้ต่อ ขึ้นไม่ไหว
ใช่
โอ้ย
ดูแบบเก็บไก่แล้ว เฮ้
แล้วตรงนี้ต่อ
เก็บได้ ดีดู เก็บได้ตรงฟ้าแล้ว พ่อนี้ โอ้ยตรงฟ้าตรง
โอ้โหตรงข้ามกับทางนี้เลย
ได้แล้วตรงฟ้า เย่อย่างนี้ด้วย เย่อย่างนี้ด้วย
ปืน
เย่อย่างนี้ด้วย
ไอ้หินไอ้โจทองคำ ไอ้ โอ้ยเดี๋ยวพี่จะทำภูเขาตั้งแล้วให้แมคโครพัง
ตำนี้ด้วยตำนี้ด้วย
โอ้
เดี๋ยวตำเป็นเนื้อฟองด้วย
แมคโครถอยก่อนใช้มือทำภูเขา ได้ไหมหรอก แค่นี้ก็พอ
อ่ะเนื้อวงด้วยเย่
ปึ้ง ปึ้ง ได้แล้ว ตรงนี้ รถดำ เฮ้ยเดี๋ยวว่าให้ขึ้นมาแบบนี้ดิยังทำทางให้รถดำขึ้นไม่ได้เลย รู้แล้ว
รถมาเกิดจานหนึ่งมาแล้ว
อันนี้ล้อยาง เฮ้ย กลับได้แล้ว ได้แล้ว ตรงนี้ได้แล้วรถดำ คันนี้ความ ใช้มือเอา
เย็บมาแล้วเย็บจออยู่แล้ว แม่โบ อันนี้
เอา แมคโครเป็นอะไรเนี่ย แมคโครเป็นอะไร เหลือแต่ล้อโอ้ผีแล้วเนี่ย ผีแมคโคร
พ่อต่อ
ดีกว่าเยอะแน่
เจต่อนี่ไหนต่อไม่เจอรอตาสาม
คันนี้ไม่ต้องถอดคันนี้มันล้อจะขาด อันนี้มันหลุดเองนะนี่
อันนี้ไม่ต้อง
แถมยังทำไว้ก่อนด้วย
อันนี้ต้องต่อไว้
พี่รู้แล้วว่าจะทำภูเขาอันนู้นได้ยังไง เดี๋ยว ออก อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บังกำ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 
อย่าลืมกด
บังกำ